ผืนนี้สีเม็ดมะขามค่ะ คุณผู้ชมเป็นงานโบราณเลยแหละค่ะ เป็นงานที่ใช้การจกผสมการยกผ้านะคะ เรียกว่าซิ่นตาล้อจกหัวท้ายลายหนามเตยนะคะ เชิงลายบัวไหลหมู่เป็นเชิงไหมค่ะ ซึ่งตัวซิ่นนะคะจะเป็นสีเม็ดมะขามส่วนบริเวณด้ายที่ใช้ยกจะเป็นริ้วสีทองค่ะ เดี๋ยวครูรินพาเข้าไปชมใกล้ๆค่ะคุณผู้ชม ลักษณะของซิ่นผืนนี้นะคะ หัวก็จะเป็นแดงเม็ดมะขามบริเวณนี้ไงคะคุณผู้ชม เขาจกลายลายหนามเตยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นการจกมือค่ะทำทีละชิ้นทีละแถวทีละแถบ ต้องทำแล้วก็ทอทำแล้วก็ทอค่ะ เทคนิคสองเทคนิคเข้าด้วยกันนะคะ ข้อดีของซิ่นตาล้อคือริ้วเล็กมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือตัวซิ่นก็จะดูเรียบแบบนี้ค่ะ ตัวซิ่นจะเรียบๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้จะเป็นสองสีนะคะ คือจะเป็นสีดำเข็นกับสีแดงปั่นกับสีแดงอะค่ะ นะคะ ยืนดำแล้วก็พุ่งแดงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ค่ะ บริเวณนี้ก็เป็น ลายหนามเตยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ค่ะเชิงเชิงเชิงเป็น ถ้าคุณเดินนะคะ เขาจะมีความเงาต้องกับแสงบริเวณนี้เป็นงานยกค่ะ อ่า เป็นไหมนะคะ เป็นงานยกแล้วก็เป็นไหมค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่ง อ่า งานนี้งานดีอะ งานทอ งานทอผสมงานทำมือ ซึ่งเป็นงานโบราณนะคะ เนี่ยครูรินก็บุกาไว้โดยเฉดเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ อยากให้คุณได้งานดีๆไปนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หายากกว่าจะมาแต่ละผืนที่เป็นแบบนี้ค่ะ เลือกแล้วเลือกอีกจริงๆ เพราะว่าเข้าใจว่าคุณรับผ้าไปแล้วเนี่ยอยากให้คุณได้ยิ้มได้เมื่อรับผ้าไปนะคะ สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้เลยในหลากหลายช่องทางค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูรินต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ